มาม่วนซื่นในช่วงนี้ไปสนุกสนานกันต่อครับ กับน้องอิงฟ้าวราหะ
สวัสดีน้องฟ้าด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานสวัสดีครับ
โอ้โห คิดถึงมาก สวัสดีค่ะ
คิดถึงมาก
มันก็ยังไม่ชินนะคะครูแม็ก เพราะว่า
เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตน้องฟ้าฝั่งนี้ครับ โอ้โห
ก็ยังไม่ชินสักที
ยังไม่ชินเหมือนเดิม
คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มาก เพราะว่ามันเป็นแบบช่วงเวลาแห่งความสุขแล้วก็
ครับ
ช่วงเวลาอะไร เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มสนุกแล้วฝั่งนั้นเริ่มสนุกแล้ว
นี่จะ3 ทุ่มตาหวานกันแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โหบางคนบอกว่าตาหวานได้6 โมงเย็นแล้วโอ้โห
อ๋อหวานตั้งแต่6 โมงแล้ว อ๋อ ก็ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เหมือนเราได้ปลดปล่อย
ครับ
เพราะเราก็ทำงานกันมาทั้งปี แล้วเชื่อว่าทุกค่นที่มาในวันนี้ก็บางคนเป็นวัยเรียนวัยทำงานก็ได้มาสนุกร่วมกัน
ใช ที่จริงแล้วแฟนๆหลายคนก็อยากจะเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีย้อนหลังให้กับพี่ฟ้าด้วยหรือว่าน้องฟ้านะครับในสำหรับวันนี้กับตำแหน่งใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะกับตำแหน่ง
First Runner Up Miss Grand International 2022 ค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้มีอะไรอยากบอกแฟนๆนางงามบ้างไม่ได้เจอกันนานมากเลย
ก็ แน่ ไม่โฟกัสละ
<laughs> เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> แฟนๆนางงามครับเราไม่เจอกันนานเนี่ยรู้สึกว่ามีฉายาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เสี่ยเบิ้ม
ค่ะ
<laughs> เยอะหลายชื่อซะเหลือเกินจำไม่ไหวแล้วตอนนี้เยอะมาก
เสียเบิ้มจิโปะอะไรก็ว่าไป
โอ้ <laughs> เปลี่ยนใจแล้ว
งอนดีไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวต้องบอกว่าแฟนๆนางงามครับเราไม่เจอกันนานเนี่ยรู้สึกว่ามีฉายาเยอะมาก
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ว่าจะเป็น เสี่ยเบิ้ม
ค่ะ
เยอะหลายชื่อซะเหลือเกินจำไม่ไหวแล้วตอนนี้เยอะมาก
เสียเบิ้มจิโปะอะไรก็ว่าไป
โอ้
ก็เป็น character ที่สร้างมาเพื่อว่าจะสร้างความสุขให้กับแฟนคลับอะไรเงี้ยจะได้ติดตามกันได้หลากหลายมุมของเรา
ครับ ครับ
ให้แบบไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันทุกครั้งเลยก็ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอ
ครับ
นะคะ แล้วก็ให้การตอบรับทุกกิจกรรมทุกอีเวนต์จะได้เจอตลอดเลยนะคะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนอยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย เราจะได้เขาดาวน์พร้อมกัน มีใคร ไม่อยากถามเลย
ถามว่า
ถ้าไม่มีคนเขาดาวน์ด้วยก็มาเขากับเรานะ
อยาก <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ได้เจอนานเนี่ยรู้สึกว่ายังคมอยู่เหมือนเดิมนะ
คิดได้เมื่อกี้เลย
คิดได้เมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเทศกาลของ festival หมอลำ 2022 ของแกรนนะครับ ยังมีอีกหลายๆวันนะฮะทุกสัปดาห์ก็ว่าได้นะครับสำหรับน้องฟ้าที่จะพบปะกับแฟนคลับยาวไปถึงเทศกาลปีใหม่กันเลย
ใช่คริสต์มาสด้วย
วิครั้งฝั่งนั้นบอกว่าอยากเขาดาวด้วยพี่ฟ้าว่าไงอ่ะ <laughs>
แซวแซว
ยังมีอีกเยอะเลยนะสำหรับเรื่องของงานเพลงวันนี้ที่จะเอามาฝากบอกเลยว่ามีทั้งซึ้งมีทั้งสนุกสนานนะครับอีกเยอะแยะมากมายอีกหลากหลายโชว์นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ที่สำคัญเนี่ยเรามี
แซว ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องบอกว่าแขกรับเชิญดีกว่าเนาะเป็นนางงามพิเศษมากๆเลย
ค่ะ ใช
ที่จะมาร่วมจอยบนเวทีพรุ่งนี้อยากให้แฟนนางงามมาอีกห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
่ ใช่วันนี้
คือใครครับพี่ฟ้าใบ้ให้หน่อยอะ
โห เยอะเลยอ่ะ เยอะเลย มีทั้ง MGI
โอ้โห
นะคะ แล้วก็ MGT ก็คือยังเป็นครอบครัวที่
ครับ
แหม
หลายคนเริ่มรู้แล้วนะฮะ
เมื่อกี้แอบเห็น ควีนเบลเต้นอยู่ข้างล่าง ไม่รู้กลับไปหรือยัง
โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
เพลงประจำตัวเขาคือเบลล่าค่ะ เบลล่า
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามพรุ่งนี้สนุกแน่นอน
ใช
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะให้น้องฟ้าไปเปลี่ยนครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในช่วงของงานโชว์ต่อไปเสียงปรบมือกับอิงฟ้าวราหะครับ
่ ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะฮะอีกหลายช่วงกันเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าแฟนๆยังอบอุ่นเสมอ
โอเค
เสียงปรบมือกับสาวงามจากทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลทุกบาททุกสตางค์ที่ให้พวกเรามานะคะ เป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้นิ้วโป้งเลยแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ <laughs> จะให้บัตรแล้วเหรอ เงินทุกบาททุกสตางค์เราก็จะไปปล่อยโคค่ะ
ไปทำบุญเลยใช่ไหมคะ
โคโยตี้ ล้อเล่นนะคะ
โอ้เอามาแบ่งกันโอ้โห
ได้
วันนี้มีกระเป๋า
ได้
อ๋อมาใส่แบงค์ให้ด้วย
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้โหถุงอย่างดีเลยนะฮะ
เป็นภาพที่คิดถึงมากๆเลยพี่แม็ก เพราะว่า
ครับ
มันนานมากแล้วที่ไม่ได้เจอแบบภาพบรรยากาศแบบนี้นะแต่ว่าอย่าลืมนะพรุ่งนี้ก็คือจะมีมากกว่านี้ศิลปินนะคะอ่ะแต่เชื่อว่าคนนี้ก็
ใช่แล้วครับ ใช่
ทุกคนก็คงจะคิดถึงเขาเหมือนกันกับภาพบรรยากาศเวที
ใครกันเอ่ย
รู้เลยเหรอ
ติ๊กตอกติ๊กตอก คุณแม่ว่าพูดโปรโมทให้หน่อยได้เลยครับ
เอาไหน ใครคิดถึงชาลอตบ้าง วันนี้น้องป่วยนะคะ น้องก็เลยไม่ได้มา
ใช่น้องไม่สบาย่ครับ
ใช ก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอาการอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็หลายๆคนนะคะสำหรับแฟนๆ inter fan นะคะ ก็มาให้กำลังใจ
ครับ
เพื่อนๆนะคะ สาวงาม queen ทั้ง 10 คนได้พรุ่งนี้จะมุ่งม้วนจอยกันแบบไหน รูปแบบไหนก็รอดูครับผม
ต้องบอกว่าเห็นสคริปต์พวกนี้แล้วแบบโอ้โห
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
เป็นจะไง
ไม่เห็นได้ไงพี่เป็นคนทำ
ฮะ
พี่เป็นคนวางยังไม่เห็นได้ไงเห็นแล้วเพราะว่าอยากบอกว่าสนุกแน่นอนพรุ่งนี้อยากให้แฟนๆนางงามมานะครับแล้วก็อยากบอกว่าเป็นการร้องเพลงที่แบบว่าจะสนุกสนานยิ่งขึ้นอีก
อ๋อ ค่ะ ใช่ ใช่ คือจริงๆวันนี้ชื่นใจมากนะ เพราะรู้ว่าหลายๆคนวันนี้เป็นวันทำงานด้วยแต่พรุ่ง่นี้เนี่ยคือวันศุกร์
ใช ใช่แล้วครับ
และวันเสาร์จะเหงาได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มากันเยอะๆชวนเพื่อนมาเยอะๆก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มากันเยอะๆชวนเพื่อนมาเยอะๆก็ได้นะคะ จะได้มาร่วมสนุกกัน คือว่าจริงๆอันนี้มันเป็นกิจกรรมที่เราได้เหมือนได้ร่วมสืบสาน
ใช่ครับ
วัฒนธรรมของคนไทยเราเองด้วยกับวัฒนธรรมของหมอลำ
ใช่
ใช่นะคะก็
พรุ่งนี้
ดีใจที่เห็นหลายๆคนวัยรุ่นที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้
ไม่
เต้นหน้าฮ้านกันมันมากเลย
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ น้องฟ้าก็ยังมีคิวพรุ่งนี้เช้าอีกนะฮะก็จะเหน็ดเหนื่อยก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้อง
เสียงปรบมือต้อนรับหนูดีกับชมพูคร
นะครับ ครับ
บ
เออรอดอยู่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โอ้โอ้โอ้รู้สึกว่าลูกสาวเยอะเหลือเกิน
มาวันนี้ ขอบคุณค่ะ เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีสองสาวครับสวัสดีชมพูสวัสดีน้องหนูดีครับโอ้โหจบไปอย่างสนุกสนานและเมามันมาก
สวัสดีค่ะ ใช่
โอ้โห มาเดี๋ยวต้องถามชมพูก่อนเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เป็น คอนเสิร์ตรอบที่รับเงินก่อนลูกรับเงินก่อน
โอเคค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ
มาเลย
โอเคค่ะ เรื่องเงินเราไว้เสมอ
มาเลยมาก่อนโอเคโอ้มีถุงใส่ตังค์ให้หนูดีด้วยขอบคุณมากเลยนะครับได้ไหมลูก ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับยังน่ารักเหมือนเดิมนะฮะ เออ ระวังหล่นนะลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครูคะ
เอาหนูเหรอ
เอาบัตรเครดิตเลย เงินพี่เธอเอามาให้หมด
ระวังนิดนึงนะครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตส่งสารถึงป๊าป๊าแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ป๊าป๊าคะ วันนี้แค่ซ้อม
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ของ
โอ้โห วันนี้ขอบคุณมาก
ป๊าป๊าบอกว่าไม่ให้ขึ้นละ
ขอบคุณนะคะ
หนูนี่รับรางวัลอีกก่อนลูกโอเครับรางวัลก่อนครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้กำลังใจที่มามอบให้กับสาวๆนะครับน้องๆในสำหรับวันนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขอีกครั้งที่เราได้กลับมาเจอกันอ่ะขออนุญาตเดี๋ยวกูช่วยถือให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาให้สาวๆนะครับทั้งสองได้ทักทายแฟนคลับหน้าเวทีพร้อมด้วยแฟนคลับที่กำลังให้เกียรติชมอยู่ทางบ้านในตอนนี้นะครับเรามาเริ่มจากชมพูก่อนกันแล้วกันครับ โอ้โห ขนาดยังไม่ได้พูดนะเนี่ยชมพู
ยังไม่ทันได้พูดเลย ฟังเสียงหนูก่อน ค่ะก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีมากๆเลยภาพนี้มาหลายเดือนเลยนะคะก็คิดถึงมากๆนะคะสำหรับด้อมดอกบัว
ใช่
ด้อม อิงฟ้าชาลอตอิงลอตนะคะด้อมเต้าปลาด้อม
ครับ
ทุกด้อมเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะ แล้วก็คาดหวังว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อีกมากมาย
ใช
แล้วก็คาดหวัง่ว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกันอีกครั้งนะคะ
เสียงปรบมือกับชมพูครับ ยังน่ารักสดใสเหมือนเดิมเดี๋ยวเมื่อกี้ พี่แอบได้ยินเสียงบอสกระซิบมาว่าคอนเสิร์ตรอบนี้เนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตร้องเพลงแบบจริงจังอันนี้คือจริงจังเรียบร้อยแล้ว
จริงจังค่ะ จริงจังและจริงใจจริงๆนะคะ
<laughs> พรุ่งนี้สัญญาไหมว่า
ที่สุด
จะจำให้ได้เหมือนเดิม
เราก็จะจำไม่ได้เหมือนเดิม หรือว่าจำให้ได้เหมือนเดิม
<laughs> จำให้ได้เหมือนเดิม
ค่ะก็จะมีเพลงใหม่ๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ร่วมจอยกันนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยกันร้องเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้กับหนูดีนะครับรับรางวัลสักครู่หนึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องนะครับที่มาร่วมร้องเพลงกับชมพูก่อนวันนี้ร้องเพลง
ใช่ค่ะ
battle คู่กับหนูดีเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะ มันขึ้นมาเวทีนี้ที่ไรนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ แต่
เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมพูพร้อมด้วยหนูดีไปเปลี่ยนชุดสักครู่
ได้
ยังมีนะครับโชว์มามอบความสุขให้กับแฟนคลับแ
ค่ะ
อ่า
ฟนเพลงแฟนนางงาม
ค่ะ
อีกเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตฟังนู้นก่อนนะครับใครเอ่ยอาชมพู
ค่ะ
ขออนุญาตรับรางวัลก่อนนะครับ อ้าวชม
ก็มาก็มา
ครับชมพู
ค่ะ
อ้าวนิดหน่อยครับแฟนๆในสำหรับช่วงสุดท้าย
ให้เลยเหรอ
นะฮะ
ค่ะก็สำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากขอบคุณจริงๆค่ะ ทุกครั้งก็ขอบคุณวันนี้ก็ขอบคุณ เพราะว่า อยากคำขอบคุณนะมันอยู่แน่นหัวใจจริงๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณ
มีคนบอกว่าไม่ดัง
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขอบคุณมากๆจริง ๆนะคะ จากหัวใจเลยค่ะ วันนี้มันรู้สึกแบบ ชื่นใจดีใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ซื่นใจ
ที่เห็นทางด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ แล้วก็ยังมีป้ายไฟเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกด้วยนะคะ ยังไงก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ มากันอีกนะคะ
โอ้ป้ายไฟขึ้นมาแล้วเพียบเลยชมพูพูดถึงป้ายไฟขึ้นมาอีกแล้วรอบหนึ่งเลย
สัญญาได้ไหมคะว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกันอีก โอ้ยชื่นใจข้างหน้าบอกเราจะมานะคะ ด้านหลังว่าไงคะ มาจริงๆนะ
มาแน่นอน
โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณชมพูครับ